สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นทีมอนุชนจากคริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์อุตรดิตถ์นะคะ ในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาร้องเพลงพระเจ้านะคะ เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกถึงพี่แตงโมนิดานะคะ ผู้เป็นลูกสาวของพระเจ้านะคะ เพลงที่เราจะร้องนะคะก็ ชื่อว่าเวลาที่แสนสั้นและพรุ่งนี้ค่ะ
สิ่งที่เคยเข้าใจ สุดท้ายแค่ความทรงจำ ถ้าบางสิ่งที่สำคัญ ต้องจากต้องพรากไป ที่เหลือก็เป็นเพียง เรื่องราวที่เลือนลาง สิ่งที่เป็นวันนี้ ตัดสินใจ ให้ดี เพราะบางสิ่งไม่ยั่งยืน เพียงแค่ชั่วข้ามคืน จะฝืนรั้งเท่าไรต้องจากไป ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงณที่ใดถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ความสุขที่เป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านมาในวันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านมาในวันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง ไม่หวั่นไม่กลัว แต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง สุขเพียงแค่สั้นๆ กับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน